นกขอบคุณพี่วานมากนะคะ ขอบคุณพี่สาวมากนะคะ สวัสดีครับพี่กระท่อมจากเทพนะคะ เจ้าบ้านบวกหนึ่งครับ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณพี่บังเองนะคะ ขอบคุณค่ะ นกขอบคุณ ขอบคุณพี่พี่พี่วันพาแซ่บมากนะคะ นกขอบคุณพี่สาวมากนะคะ love สิบแปดจากพี่บัง ขอบคุณนะคะ ขอบคุณ love สิบแปดนะคะ พี่หมุนอุ้ยปุ้ยสวัสดีครับจากเทพนะคะ นึกว่าไปนอนแล้วโบกมือ bye bye ค่ะ ขอบคุณค่ะพี่ยุทธ พี่บางสวัสดีครับจากพี่หมุนอุ้ยปุ้ยนะคะ ยายวันสวัสดีครับจากเทพนะคะ พี่บางเองสวัสดีครับจากพี่กระท่อมนะคะ ยายวันสวัสดีครับจากพี่หมุนอุ้ยปุ้ยอ่านคำเดิมหรือเปล่า พี่ยุทธสวัสดีครับจากเทพนะคะ สวัสดีหมุนอุ้ยปุ้ยครับจากพี่บังเองนะคะ เทพสวัสดีครับจากพี่หมุนอุ้ยปุ้ยนะคะ สวัสดีครับ คุณเทพหัวใจกอดกอดพี่กระท่อมสวัสดีครับจากพี่บังนะคะ สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ หัวเราะปากพ่วงมาด้วยเทพ เมาอีกหรือเปล่าวันนี้เราอ่ะ พี่เทพสวัสดีครับจากพี่บังนะคะ พี่แอ้สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คุณแอ้ขอบคุณนะคะ หัวเราะเอเลี่ยนมาเลยนะคะ <laughs> ขอบคุณนะคะนกขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ พี่สารพีสวัสดีครับจากพี่หมุนอุ้ยปุ้ยนะคะ พี่ยุทธสวัสดีครับจากพี่บังนะคะ เอ่อสวัสดีคุณยายวันหัวใจกอดๆจากพี่ยุทธนะคะ คุณแอ้สวัสดีครับจากพี่บังนะคะ หมุนอุ้ยปุ้ยสวัสดีจากพี่ พี่วันพาแซบนะคะ สวัสดีครับพี่ สวัสดีครับ มาด้วยใจอย่าได้ใส่หน้ากาก สวัสดีค่ะทำไมคล้ายๆคุณมาร์ทหรือเปล่าหรือไม่ใช่ ขอบใจนะครับ ขอบใจมาด้วยใจนะครับ ขอบใจนะครับ ขอบใจที่แวะเข้ามานะคะ อ่านถึงไหนแล้ว ไปไม่เป็นแล้วล่ะ <laughs> เริ่มยี่สิบขอบคุณนะคะ มาด้วยใจขอบคุณนะคะ ยุทธสวัสดีค่ะจากพี่วันนะคะ สวัสดีคุณมาด้วยใจหัวใจกอดๆจากพี่ยุทธนะคะ อ่านข้ามนกก็ขอโทษด้วยนะคะ เพราะความมันเร็วแล้วนกเอากลับมาไม่ทัน <laughs> ต้องออกจาก YouTube ทั้งหมดแล้วเข้าใหม่ถึงจะได้แป้นพิมพ์ ต้องออกจาก YouTube ทั้งหมดใช่ไหม ออกออกแบบไหนหมายถึงออกช่องนั่นเหรอ นกลองแล้วนะคะ บางคนก็บอกว่าให้ออกใหม่ใช่ไหม นกก็ออกแล้ว ออกแล้วนกก็เข้ามาใหม่ มันก็ไม่เจอเหมือนเกิดมันเหมือนกันเหมือนกันไอเฉพาะที่เป็นไลฟ์ลายนอนนะคะ ครับคุณยุทธจากมาด้วยใจนะคะ ต้องออกจากคุณยู เป็ดยิ้มกำลังใจเป็ดยิ้มสู้ๆจากพี่ยุทธนะคะ หัวใจกอดๆจากพี่ยุทธ หัวใจกอดๆจากมาด้วยใจนะคะ สู้ๆค่ะ ขอบคุณค่ะ สู้ๆค่ะ ขอตัวก่อนนะคะ แม่นกเรียกแม่นกไว้ก่อน <laughs> ขอบคุณค่ะพี่อนุสรณ์ นอนหลับฝันดีนะคะ สวัสดีค่ะน้องนก พี่วัน พี่วันพาไปตลาดสวัสดีค่ะ นกขอบคุณนะคะ นกขอบคุณพี่วันนะคะ เลิฟยี่สิบเอ็ดขอบคุณยี่สิบเอ็ดค่ะ เลิฟยี่สิบเอ็ดค่ะพี่วันนกขอบคุณนะคะ สวัสดีรอบบ้านโบกมือโยโย่จากพี่วันพาไปตลาดนะคะ สวัสดีครับพี่วันหัวใจกอดกอดจากพี่ยุทธนะคะ ขออนุญาตทักรวมนะคะ จากพี่วันนะคะ หัวใจบวกบวกจากมาด้วยใจนะคะ เหรียญทองขอบคุณนะคะ ขอบคุณ มาด้วยใจนะคะ ผู้ใดเนาะ หยุดผู้ใดเนาะมาด้วยใจนี่ <laughs> ขอบคุณนะคะ นกขอบคุณพี่วันมากนะคะ ขอบคุณมาลัยน้ำใจมากนะคะ